สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tai food Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับ วันนี้ในวันที่ 8 เดือนที่ 12 2024 ในบรรยากาศวันนี้ยามเช้านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าช่องหรือว่าในการทำคลิป หรือว่าถ่ายทำคลิปทำอาหารเมนูพื้นบ้านคนไตนั่นเองนะครับ จะเป็นช่องแนวลักษณะประมาณนี้นะครับ มีเขียนคำว่าไต Tai food Channel คนไต เฮ็ดข้าวผัก ทำอาหารพื้นบ้านคนไต แล้วตามด้วยธงชาติของสัญลักษณ์ในความเป็นคนไตนะครับ วันนี้ผม Tai food Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไต จะมาทักทายเพื่อนๆ ในช่องของ Tai food Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไต ที่ได้เป็นเพื่อนก็ดี ที่ยังไม่เป็นเพื่อนก็ดีนะครับ อันนี้ยินดีต้อนรับทุกคน และจะมาทักทายกันวันนี้ในยามเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะในการช่องของผมที่ทำไปทุกคลิปหรือว่าทุกขั้นตอนในการทำอาหารเมนูพื้นบ้านคนไต จะเป็นรูปภาพตามด้วยประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ความเป็นคนไต และเกี่ยวกับทำอาหารพื้นบ้านนะครับ อันนั้นก็เขียนว่าไต แล้วก็จะมีสีเหลือง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีแดง คือเรียกว่าเหลืองเขียวแหลง แล้วก็ตรงกลางจะมีพระจันทร์อยู่กลมๆ ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นธงชาติหรือของพี่น้องคนไตหรือชาวไตนั่นเองนะครับ ไป เราไปดูกันนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้หน้าตาของเจ้าของช่องนั่นเองนะครับ ช่อง Tai food Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับ ไป เราไปดูใกล้ๆ นะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ แนวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ช่องนี้มันเขียนไว้สามภาษานะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไต แล้วก็ภาษาพี่น้องคนไทยเรานั่นเองนะครับ จะเป็นลักษณะแบบแนวนี้นะครับ ช่อง Tai food Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับ นี่ผมเขียนเป็นชื่อ Tai food Channel นะครับ ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาไทย แล้วก็ภาษาคนไตนั่นเองนะครับ ภาษาคนไตที่อยู่ตรงกลางสีเขียวนะครับ แล้วมีเขียนว่าไต ฝั่งนู้นจะเขียนตัวหนังสือภาษาคนไตด้วย นี่ลักษณะแบบนี้ภาษาไทยใหญ่นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้จะเป็นเหลืองเขียวแดงครับ เป็นสัญลักษณ์ของธงชาติของพี่น้องคนไตนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ช่องนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ในช่องก็ดี ที่ติดตามแล้วก็ดี ยังไม่ติดตามก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือต่อๆ ไป จะเป็นแนวทางหรือแนวลักษณะแบบนี้นะครับ ตามด้วยสัญลักษณ์ของธงชาติของพี่น้องคนไตนั่นเองนะครับ นี่เลยครับ ลักษณะแบบนี้ครับ
นี่หน้าช่องหรือว่าความเป็นสัญลักษณ์นะครับ
กับบรรยากาศ
ของคน
ตอนเช้าๆ นะครับ เราก่อไฟ
นะครับ
หรือว่าใช้ฟืนนะครับ เราจะทำกับข้าว เป็นกับข้าวเมนู
ในทุกๆ คลิป
ในประจำวันนั่นเอง
เมนูอาหารที่ผม
เราจะทำกับข้าว เราก็เลยก่อไฟ
จะมีลักษณะ
สุมไฟไว้ก่อนนะครับเนาะ တေႁဵတ်းၶဝ်ႈၽၵ်းၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းတွၼ်ႈတႃႇၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။
บ้านคนไตนะครับ นี่เลยครับ
မွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တင်ႈမေႃႈယၢဝ်းယၢဝ်းယဝ်ႉၶႃႈ။